ชาวลัคนาราศีธนูในเดือนสิงหาคมนี้มีโอกาสได้รับโปรเจกต์ใหญ่ หรืองานเสริมให้ต้องเข้ามาบริหารจัดการค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องทำไปเรื่อยนะคะ by เนเน่พยากรณ์ค่ะ ฝากกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาพยากรณ์ดวงชะตาสำหรับท่านที่เกิดลัคนาราศีธนูนะคะ ประจำเดือนสิงหาคม 2568 ค่ะ ในด้านของการเงินสำหรับชาวธนูนะคะ ดาวการเงินของท่านโคจรอยู่ในเรือนพันธุมาตั้งแต่เดือนพฤษภานะคะ จนถึงวันที่ 23 สิงหาคมค่ะ เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีธนูนะคะ ท่านมีเกณฑ์เสียเงินไปกับญาติผู้ใหญ่ หรือว่ามีเกณฑ์เสียเงินไปกับการซ่อมบ้านซ่อมรถนะคะ หรือการบริหารจัดการต่างๆเกี่ยวข้องกับที่ดินหรือรถยนต์นะคะ แต่เดี๋ยวพอหลังจากวันที่ 23 สิงหาคมค่ะ ดาวการเงินของท่านนะคะ จะถอยหลังกลับนะคะ พักองศาอยู่ในเรือนสหัชชะ หมายถึงว่าจริงๆในด้านของการเงินของท่านจะสามารถเก็บ ได้มากขึ้นนะคะ แต่ว่าส่วนด้านเกณฑ์ของการเสียเงินไปหลังจากวันที่ 23 สิงหาคม มันมีโอกาสของการเสียเงินไปกับส่วนใหญ่คือ เกี่ยวข้องกับการต่อยอด connection ต่างๆ หรือการเสียเงินไปกับการสังสรรค์กับเพื่อนฝูงนั่นเองค่ะ ส่วนในด้านของการงานนะคะ ท่านมีดาวอังคารนะคะ มารออยู่ในเรือนการงาน ดาวอังคารดวงนี้มาจากเรือนปุตตะนะคะ และเรือนวินาศได้ตำแหน่งที่เรียกว่ามหาจักร มหาจักรฟักตัวให้เป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันโฉงเฉง หมายความว่าท่านมีเกณฑ์ที่จะได้รับโปรเจกต์ใหญ่นะคะ หรือว่างานบางอย่างที่คนอื่นเขาทำค้างเอาไว้หรือทำทิ้งเอาไว้ แล้วก็หรือว่างานที่แบบไม่มีใครทำได้ถูกโยนมาให้ท่านได้ต้องบริหารจัดการหรือว่าทำต่อนั่นเองค่ะ ซึ่งมองว่างานที่ท่านจะได้จะค่อนข้างใหญ่พอสมควรค่ะ แล้วก็ต้องอาศัยกำลังภายในค่อนข้างมากนะคะ ประกอบกับว่าดาวการงานของท่านนะคะ โคจรอยู่ในเรือนมรณะค่ะ ช่วงระหว่างวันที่ 3 ถึงวันที่ 25 สิงหาคมนะคะ เพราะฉะนั้นท่านจะเกิดภาวะของการที่เบื่องาน ไม่อยากทำงานหรือว่าอยากเปลี่ยนงานบ้างค่ะ ในช่วงจังหวะนี้ และอีกอย่างหนึ่งให้ระวังในลักษณะของการมีปากเสียงนะคะ หรือว่าการที่แบบคุยกันประสานงานไม่เข้าใจกันในที่ทำงานนะคะ ต่อมาในด้านของคนรักคู่ครองนะคะ เนื่องจากว่าชาวลัคนาราศีธนูนะคะ มีดาวศุกร์มาเล็งลัคนานะคะ เล็งลัคนาราศีปกติ ศุกร์เล็งรักเขาเรียกว่ามีเกณฑ์เรื่องของพินทุบาทเนาะ แต่ในขณะที่ดาวคนรักคู่ครองของท่านมาอยู่ในเรือนมรณะนะคะ เพราะฉะนั้นหลักๆคือสำหรับท่านที่มีคู่นะคะ ให้ระวังเกณฑ์ของการมีปากเสียงกับคู่นะคะ หรือการคุยกันไม่ค่อยเข้าใจหรือเกณฑ์ห่างหายกันไประยะหนึ่งค่ะ โดยเฉพาะในช่วงของวันที่ 3 ถึงวันที่ 25 สิงหาคมนะคะ ส่วนสำหรับท่านที่โสดค่ะ มองว่าในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้นะคะ การที่ดาวคู่อยู่ในเรือนมรณะ ยังไม่ใช่จังหวะที่ดีในการโฟกัสหรือว่ามองในด้านเกี่ยวข้องกับคู่นะคะ ให้รอหลังจากวันที่ 25 สิงหาคมไปค่ะ ถึงจะเริ่มมีโอกาสนะคะ ส่วนในด้านของสุขภาพนะคะ ในช่วงของเดือนสิงหาคมให้ท่านระมัดระวังเกี่ยวข้องกับช่วงคอนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวข้องกับหลอดลม ไทรอยด์ ทอนซิลนะคะ เช่น ทอนซิลอักเสบ หรือการเจ็บคอแบบจากเชื้อไวรัสต่างๆนะคะ เนื่องจากว่าดาวพุธที่เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับช่วงคอนะคะ โคจรเข้าสู่เรือนมรณะนั่นเองค่ะ